สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับมื้อนี้พระเยหลอด พระเยเสิร์ชขึ้นมาอยู่เทิงรถ แสดงว่าต้องมีอหยังแท้แน่นอนแม่นวะนี่
หัวหน้าสั่งมา
หัวหน้าสั่งมาวางใด
มันนี่ร่วมศิษย์เก่าให้น้ำหาศิลปินทุกคน มาแต่เมื่อเช้านี่
เออ
เอาสิให้พี่น้องรุ่นว่าหัวหน้าวิรพงษ์ให้น้ำหาศิษย์เก่าผู้ใด
<laughs> แสดงว่า
ไปรุ่นน้ำกัน
มีเซอร์ไพรส์เด้อนี่
นี่เสื้อไผ่
แสดง
ข่อยอุก
ข่อยกับบ่ฮู้เด้ข่อยมาตามทางหมู่เจ้าบอก
พระเจ้าไปซอยกันนะผู้นึงกับอาจารย์เขาเจ้ามาอะไรกับไปหาเขา
เออไปไป
ข่อยอุกคนผู้นี้มันหาตัวยากดิที่ศิลปินคนนี้นี่แฟนเพลงถามหาดีครับ
เออ
ครับผม
ถ้าไปใส่กระเจ้าก็ถามหา
นั่งรถมาเป็นชั่วโมง
ไปใส่กระเจ้าก็ถามหา พี่น้องติดตามซอยกันว่า
ถ้าที่ตามมาเป็นไผ
สิเป็นไผกันแท้
เออเอา
มานั่งนี่เนาะ เรียนแต่บ่ละบอกตัวคนติดทุกเสียงกลับมาเขาตัดต่อย
เขาอยู่เฮียนมาเนาะ
ตัดต่อยหรือมั้ง จะได้มาไม่ได้ครับบ่อยู่
เอา กำไม่แห้งพองับแห้งๆ ตึมรถ
ไม่รถเท่าหรอก
มันรถพอเขาดอก
เว้าคือเนาะ
<laughs> ใส่เราเงี้ยลังในละเชิด
เลี้ยวซ้ายข้างขวา
เดี๋ยวใส่ ไปยังสิบ่
บอยบ่แม่นพุ่น
ว่ามันหลังนี่แหละ
ครับกำลังสิพาไปผมก็บ่รู้ว่ามันไผพี่น้องแต่ว่าหาก เขาส่วนมากก็เลยพาเขามา ผู้ใด
ระวังเด้อระวังเด้อ
ฮะ
ระวังเด้อ
ร้องยัง
ไก่ตี
โอ้ย
5 บาท
โอ้ย
10 บาท
เจ็บดิ
5 บาท 10 บาทเนาะ
เคยเลี้ยงไก่ตีได้หรอ โซ่เลี้ยงเลย
เออ
มันเป็นหยังคือเศร้าเลี้ยง
ตีคุ้ยเขาขาหักเสียเงินเขาหมื่นกว่า
โอ้ย คุ้ยตีขาหัก
ไก่
ใส่เฮียนเพิ่นเฮียนนี่หลังนี่บ่
มันที่นี่หาอยู่
หลังใดเฮียนเพิ่น
มอไซค์เราอยู่ดิ
จื้อได้ฮอนมอไซค์ปานนั้นติ
นั่นดิอันนี้ก็บิ๊กไบค์เราอยู่
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์
เราอยู่บ่ล่ะ ถามข่าวเบิ่งก่อนล่ะ ฮะเขางงอยู่เลยว่าพ่อเป็นไผไผมาหยัง ไผมาหยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์อยู่บ่ครับเฮียนหลังนี่เพิ่นไปใส่
เพิ่นอยู่หันไหมครับบ่แม่นอยู่หันบ่
หลังเครื่องบ่ครับ
อยู่ไสครับ
นี่ถามยาย
โอ้เพิ่นอยู่หลังเครื่องครับ
โอ
เพิ่นอยู่ห้ลังเทิง
ครับ
ใส่น้อเนาะมานำหาตัวยากแท้เนาะ ให้บอกเขาก็ว่าเฮียนหลังนี้เขาว่า ขนาดข่อยเดาได้นี่ข่อยยังถือ
เอามันเขาเจ้าเอานี่แอมไม่ติ
เอาหลังเครื่องให้มั้ง
ฮะ
ใส่กรง
มันเขาเจ้าขังกันไว้นี่บ่
โอ้ยใส่กรงไว้บ่นั่นบ่
อ้าว บ่มีคน
เอาสวัสดีครับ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 โอ
ยายสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ใช่ล่ะ
้ย
ใส่ละคน
คนนั้น
เรายังงงอยู่มันผู้ใดมาหา
คนน้อยๆไปไหน
จักไปใส่
นี่ว่าแล้ว
ข่อยยังมาหาตัวยาก
เฮ็ดจังได
มันเล่นซื่อๆมาเล่นน้ำซื่อๆ
ไฟวี่บอกเอิ้นมาไปเล่นน้ำ มื้อเขาเจ้าดิ ร่วมศิลปิน
เราอยู่นี่มาหาไผนี่
ให้คุณ
พ่อยี่ขุนโอ้ย
ร่วมศิลปินรุ่นบุกเบิกไปขึ้นหันจากวับไปข้าวยางไกลซื่อ
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
ยากอีดีติ
นกผีเสียง
น้องพี่ แต่เก่าเราไปใส่แต่เก่าแม่
อันเฮิรนพญายรอง
โทรศัพท์มีบ่
ไม่ใช่หรอก
เอาใส่โทรศัพท์อยู่บ่
ใส่แต่ว่ายายบ่จักใบ
ใส่เยอะ ที่รักเบอร์ไว้ตี
เออ
มันนอนอยู่ใส่อย่างธรรมดา
แต่เก่านอนอยู่กระท่อมบ้านนี้
เออเราเดิน
ขอเพิ่นสิ เอ้ยไหลหามานอนอยู่นี่
มานี่
เออนอน
ห้องนั้นวะห้องน้อยวะ
ห้อง ห้อง
รถก็คือยังจอดอยู่แม่นบ่รถท่านรถเราท่านแดงๆ
มอไซค์เราอยู่นี่มัน
คันแดง
บ่
คนละคัน
ๆคนละคันบ่
คนละคัน
เพิ่นไฟร่องอยู่ไกลบ่ได้บัดนี้
นี่เลย เป็นหลังสองหลัง
ห้องซึมบ่
เออฝาซึมไปหัน
คิดว่าอ่ะไปนำหาเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
แม่นนกผีเสียงนี่
เขาบอกว่าบ่ได้เตรียมมาแล้วว่าเราอยู่เป็นรุ่นเนาะ คิดว่าเป็นชั่วโมง
มาหาตัวยากแท้
โอ้ย
ไปไปนั่งไอ้รถพาไปเฮียนไปแขกว่าใส่เราก็ไปสู่
โอ้ยกางห่มให้หยังเดี๋ยวนี้
มันร้อน
เฮ้ย เอ๊ะลัดไปนี่บ่ได้ติ
ว่าเหยียบ
หมาสิกัด
ขาเข้า
ออกไปหนทางเลย
โอ้ย
ไป
พี่น้อง
ซ่อมไก่บ่
ภารกิจนำหาพ่อยี่ขุนพี่น้อง
เห็นมานะ
คือทุ่มเทคักแท้
อันเบอร์โทรเพิ่นก็ มี15โตพุ่น
โอ้คือมีอะไรกว่าหมู่แท้
หวานเมี่ยงนอก
โอ
คนพิมพ์ให้ของฉันเนาะ
้ เออห้อยห้อยมาอย่าไปใกล้หมา
ว่าแม่นหลังนี้ว่าแม่นหลังนี้
บ่แม่นหลังนี้
พูนหลังพูน
หลังพูนหลังพูนอย่าไปใกล้หมา
ขอที่ว่าสองหลัง
โอ้หมาก็นอนเฉยเลยบ่เฮาคนหมาก็ได้
บ่ได้นอนมาขึ้นเฮาเนาะ ทำงานขึ้น
ครับพี่น้องขณะนี้ภารกิจกำลังนำหาพ่อยี่ขุนครับพี่น้อง ขุนศึก ใส่เจ้าถามเขาคนว่าอยู่ทางไสก่อ
ไม่ไปลองวะ
หลังพูน
โอ้ไฟน้อยๆก็ไปบ่ สร้างซ่อมกระเทือนแหม
สร้างสมกระเทือนแนวไหน
อันบ้าซ่อมแป้งอยู่
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต นี่ครับนี่ครับ น้ำไข่ ความสว่างของเราเนี่ยน้ำมันหมดเลยครับ
คุณมันกลับไปแล้วล่ะ
กลับแล้วครับ
ไอ้คุณกลับไปบ้านนั้นเมื่อยังไม่ถึง20 นาทีเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
นี่
โอเคแมวแค่นี้ครับใช่ไหมไปบุกอื่น
วัดเฮาแล้วเฮามาวาง10 นาที
พวกกำลังมีทางเงื่อนเขาเงื่อนมัน
10 นาทีเอาอยู่10 นาที
อยู่ข้างแล้ว
ไปแล้ว
ครับพี่น้องนะครับไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าเราขี่รถกลับบ้านแล้วว่าซั่น
แล้วก็จะได้โทรให้
เขาเจ้าเลยโทรให้
เบอร์โทร15ตัวโทรติด
เบอร์ตัว15ตัวแล้วมีเขาโทรติดผู้เดียว นะครับแม่เราก็มานำหาให้
เลยยากกับแม่เรา
<laughs> ยากก่อนแม่เรา กำลังมานำหาให้
เวลา
บรรยากาศนำหาตัวพี่น้องทะลุนว่าเป็นผู้ใด พี่น้องทะลุนเบิ่งว่าเป็นหนาจังใดคือนำหาตัวยากแท้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพูดนะอุ้ย
แซ่ด
นะ
มึงกับกลางไงมันตุบเตียงให้กูกั้งน้ำแน่
มันผู้เดียวผู้ถือก็ลำบากแพงแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาตัวรอดให้ตัวรอดมัน
เอาตัวรอดไก่กูเพิ่งผ้าใส่นะเชิด มึงกับกลางอ่อนกูได้กั้งน้ำแน่
เอาแต่เราจะถือมายังไง
โอ้ย
จะเป็นยากเนาะห่มมันเนี่ยจะว่าถือไม้มันลำบากอีหยัง
โอ้ก็เชิดให้กันให้กูออกซะถอดเชิด
อุ้ย
กูไปเห็นหง
เฮ้ยครับพี่น้องย้อนกลับมาหม่องเก่าครับ เพิ่นว่าเพิ่นกลับบ้านแล้วว่าซั่นว่าว่านี่คุณว่า
โทรบอกมากลับบ้านมา
ถ้าเบิ่งเราเป็นหน้าจังไดปัจจุบันนี่ ฮึ ฮึผู้ใดดังๆแรงๆนี่โอ้
สวัสดีครับ
ฮึ ฮึ ฮึโอ
ไปหาไก่มาขอน้ำไป
้
สวัสดี
ไก่สายผมบ่มีไก่เออ
โอ้ยบ่ได้ขอน้ำไก่แล้วสินะ
มีแต่ไก่น้อยนี่
โอ
ไปใช่ไหมหัน้
ยนี่แหละพี่น้องนำหาตัวอยู่ยากยากไร
เงี้ยใส่ก็
ผมออกไปเฮือนพี่น้องครับ
ฮะ
มีพี่น้องเขาดิ
นี่ครับ นี่ไก่
ดิ
อยู่คฤหาสน์อะไรเลยนะ
อยู่หลังนี่ครับ
หลังกระท่อมอันคฤหาสน์เฮาคือเพียงกัน
พอนี่คุณครับพี่น้องงวกไว้พี่น้องเบิ้งนี่ บุ
มาดิ
ผมรีเบิดล่ะ
้ยนำหาตัวยากขนาดเลย
โอ้ยแกเอาไปใส่เล่มนึงหั่นน่ะ
มาเยี่ยมมายาม
เจ้า
ฮะ
เขาต่อยออกแล้ว
อายุไรเหรอ
เอา แล้ว โอ้เล่นได้คือเขาไว้
บู ไปได้ยังมานี่ไปได้ยังมานี่
ของฝากของตอน
ไปซื้อขนม
โอ้ซื้อขนม
ของฝากเขาเนี่ยกินเลยกินเลย
โอ้
อะ
ครับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าว พ่อยี่ขุนนะครับอดีตตลกศิลปินผู้ไทย มื้อนี้มาบ้านเล่านะครับอันนี้แม่เล่า นะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีไปจบเกียรติสองเกียร์เอาไปทางการแม่บัดนี้พ่อกันแล้วบัดนี้
สวัสดีอีกทีนะครับแม่
<laughs>
บ่มีหยังมาฝากหรอกคุณเอ้ย
เอาเป็นปิดขนมมา
นี่
เอาน้ำมาให้เพิ่นกินไปเอาน้ำ
แม่นติ ได้ขนมปังมาฝากกันติ
บ่ก็บอกมันแล้วว่าบ่มีหยังมาฝากหรอก
เออ
โอ้อีหยังนี่ แนวฝากบ่นี่ เอา เจ้าคือบ่แบ่งข่อยกินน้ำหั่นนี่เจ้าคือยังมาฝากอยู่น้ำกันอยู่จากใดแต่ใด เสียมาฝากพ่อยี่คุณเท่านี้บ่ เจ้าคือเป็นคนจังซี่พ่อยี่เสิร์ช
ไม่หยังเย็น
เจ้าคือบ่ให้ข่อยกินน้ำตั้งแต่ที่แรกเจ้าคือบ่บอกว่าเอานี่มาฝากเรา
กูก็บอก บ่ได้ เอาฝากอยู่ตอนก็กูก็มันไม่หยังมาเนาะ
บ่มีหยังมาจะได้นี่เด้ถือมานี่ขนมตัวนี้
กำลังเป่ากูว่ากูเห็นถือหันกูก็เลยว่าเอามาหามันได้ใส่หยังสิหามันได้ใส่หยังถือมาซื่อๆมันบ่มีแนวว่าให้กันว่าไม่หยังมาฝากกันว่าอยู่
โอ้อยู่นี่เอามาฝากมัน ฝากให้มันหาแนวใส่ให้มันเถอะ
บ่ฝากขยะดอก
ลังเป่า
โอ้ยคุณมึงมีหยังมาฝากแล้วบ่บัดนี่
คุณอยู่ไสแล้วคุณ
ฝากใส่
มันเดี๋ยวอาหารบางมากูกินเลย จานเป่าไม่เลย
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้ก็
มาถาม
บ่ลังมาแรงนี่แหมวิรพงษ์ล่ำอีกมาแรง
โอ้
ก็เลยไปย่างกายห่านว่าเป็นศิลปินรุ่นเก่ารุ่นบุกเบิก
เออ
มาหลายคนรุ่นศิลปินรุ่นเก่าๆแต่พูนแต่เราเห็นวงมาอยู่ตลาดน่ะ
ส่วนเพิ่นลงไปเล่นน้ำซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นลงไปเล่นน้ำซื่อๆนี่ล่ะ
หาเก็บขึ้นมาเห็นว่ารุ่นนี้เคย
เออ
เนี่ย
สร้างเฮ็ดวงไว้เพิ่นไว้จังซี่นะ
ครับเนี่ย
ก็กลายเวทีเพิ่นได้เห็นว่าพี่น้องเคยถามหามันอยู่เด้คนถามมาเพราะฉะนั้นน้อยไปไสจังซี่ล่ะ
เออ
เราบ่มีแห้งเราป่วยเป็นความดันเป็นเบาหวานอย่างนี้ก็ว่าเราอยากพักอยากเศร้าก็ว่าเบิ่งแม่อยู่นำแม่ก็ว่าไป
เหมือนเป็นอันนี้จักมันกินบ่กินแล้ว
แม่นบ่ กินบ่คือเก่าบ่ล่ะยานั่นน่ะ
มานั่ง เอานี่ของฝากนี่
บ่มีหยังมาให้เด้ บ่มีหยังมาให้เด้ ว่ามันสิว่าซื่อๆเลยว่าหาอยากใส่หยังก็เลย
ใส่ยาเส้นเท่านั้นน่ะ
กองเป่าเลยกองเป่า
เอาเหนียว
ไอ้ยังอยู่บ้านนี่
ใส่น้ำแข็งกินสารพัดน่ะ
โอ้ยคือฝุ่น
ทางบ้านก็เอา
โอ้
หมายเอา
กองเป่าคักแต่
หมายเอา
กระติกมาฝุ่นจับคักแต่กระติกนี่
ฉลาดได้
แกล้งเพิ่นเอามาหยอกซื่อๆพอได้เปลี่ยนมุกพอได้เปลี่ยนมุกเพิ่นเอามาหยอกซื่อๆ
มวนตามภาษา
เออม่วนกันตามภาษา
ถ้าโควิดบ่มีคำหยังดอก
อย่าไปถือ
มาหานี่ก็
อย่าไปถือจริงจัง
โควิดตัว
แรกเด้อไปขึ้นห้านจะเข้า
มีสูตรบ่สูตรยังบ่
ให้ถามกันนะมันเนี่ย
เออ
ชุดตำรวจยังอยู่บ่
มันยัง
ไปใส่แล้ว
ถึงแล้ว
ยิ้ม
หกเฮียน
ถาม
สุดล่าสุดข่อยเป็นผู้รับมูลเล่า
อ๋อติ
เออ ตอนนี้มันจักอยู่ไสสุดตำรวจหมวกก็บ่เห็นเหรอ
หมวกก็สละไปบ่ละทิม
สาระไปบนเหรอ
พุ่นไปจอดไปนวนครพุ่น
อืม
นึง
สบอกเลยนะ
จาริโอเขาทิมไปพุ่นแล้ว
สบอกเลยนะนวัตกร ท่านได้เอาเมียเป็นบ่เดิน
งานแล้ว
เที่ยวผัวที่หั่น
สิเอา
โอ้ย นี่เฮาตายจักปีแล้วก็ แฟนเพิ่นเสียเด้
แฟนเพิ่นไม่เฮา
หลายคนบ่ฮู้จักว่าเฮาเสียชีวิตแล้ว ลูกเป็นบางคน
ฮู้ข่าวบ่ว่า เมียตายนะฮู้ข่าวอยู่
ของหูข่าว
หูน้ำหลังเพื่อน
อย่างนี้แต่เขาเว้า
ยินเถอะเขาเว้าโอ้ย
มัน
เพราะว่าโอ้
บ่กินหลายคือแต่ก็
รู้จักยับยั้งเจ้าของ
โอ้ยมากินแห้งอยู่เฮียนคนกินค่อยๆนี่
สุขภาพเจ้าของบ่ดีก็อย่ากินหลาย
บ่ดีนะเป็นว่าพักมัน
ที่ได้ไปย่างหายหน้ามันก็บ่ได้ไปมันบ่ได้ไปเอ็นหยังเลย
อืม
มันก็อยู่แต่เฮือนนี่ล่ะ
กูมาสร้างกูกินน้ำซะเนาะเนาะ
โอ้ย
แค่เอื้อม
ไปจะได้มือแรงไปบ่มือแรงคืนหันบ่มือแรง
ไปจะเข้า
ไปจะเข้า
เจ้าไปเอิ้นเด้อระวังสิเด้อเจ้าไปเอิ้นเด้อ
เขาสิร่วม
อีพระลายก็อยากเอิ้นไปอยู่ มันอยู่
บ่ได้ไปหยังดอกไปโลดไปเขา
มันบ่มีหยังมันก็อยู่แตะเฮินนี่ล่ะยานมันก็ไปดิ้น
หนหวยก็มา บักโจ้ก็มา
เออ
บ่มาอีเฮาบ่มาแท้
โอ้ยมันมากกว่ากับบ่อยู่นำเด้อ
แต่ว่าอีเหา
มาบ่ได้ละไปดีแล้ว
หนหวยมาบักโจ้มา
หาแกะ ตกตะมา
หมอลำเก่ามาเบิด
น้อยมอไซค์ จักรยานโอ้โห
เออ
มาหมด
น้อยมอไซค์แล้วจักรยานบ่มี
มันสิมีช่วงตลกอยู่ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวอ้ายสิจัดช่วงตลก
พาบอกพาว่าดอกที่ส่วนแล้วดอกคือเอาละไม่ยากหรอก
จัดช่วงตลกขึ้นไปย่างซื่อๆดอก
ร้องเพลงได้บ่ร้องเพลงได้บ่
โอ้ย แต่ไอก็บ่ถือขี้
<laughs>
มันหลอกว่าได้ดอกเพ่น
เนาะ
อยากบอก
บ่ลอง
อยากบอกดังๆแหม
ซ่อมอยู่หาได้ อยากถามน้องๆ
อยากถามดังๆ
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยัง
มันสิได้อีหยังมันคนรอดอัน
คือจัง บ่ให้ได้เด้คันได้มันดีโพด ให้เอาบ่ได้เด้
คนรอด
ไปมื้อแลง มื้อแลงรับปากว่าสิไปบ่นี่
ไป
ไป
ลงไปอยู่
เออลบไปมีสูตรบ่สูตรยังบ่
มันก็สู้ได้ยังก็ธรรมดาคนมันขังอยู่แล้วเฮ็ดจังได๋ก็ขังคือเก่า
สุดก็มีอยู่เก็บไว้ในตู้
แนวท่าหน้าท่าตาบ่ต้องท่าดอกเนาะรุ่นนี้
โตจริงเขาก็รออยู่แล้วได้อยู่แล้วเอกลักษณ์เขาในมีในตัวว่าแต่ง
ก็ไปขึ้นไป
ตัวตนเขามี
กะท่าแน่จักหน่อย
หาเอาเงินรางวัล
หาได้เมียอีกเนาะ อยากคิดอยากได้เมียอีกบ่
มันก็ได้คิดอยู่
คิดไว้นะหามี
บ่ต้องเอาดอกแต่เจ้าของกับไผเลี้ยงอยู่
นี่ เมีย เมียบ่ให้เอาฮะนี่
จังซี่แหละขัดกันขึ้นมา
เอามันก็บ่อยู่นำเฮา
ก็คือว่าล่ะติไผสิมาเอาเฮา
เออ
ภาษา
ไผสิเอาแต่เพิ่นผู้เอาไปนั่นก็ แต่ว่าผู้นี้ป๋ามัน
อืม
โอ้ปะจัดโพดว่าซั่น อยู่บ่ไหว
<laughs>
บ่ไหวแล้ว
คือว่าล่ะชีวิตคู่ธรรมดา
เออ แม่เฒ่ามานำบ่มือพ่อเฒ่ามานำก็บ่มือป๋าเลย
อืม
เขาเจ้าก็มานำอยู่เด้
ที่
อ่ะแต่ว่าอ้ายนี่บ่ไป
เขาเจ้ามานำเอาอยู่
บ่ไปแล้ว
อืม
พอเฒ่าแม่เฒ่ามานำเอาอยู่
บ่ไปได้ปาแล้วคือยืนการแล้วบ่ไปหากันแล้ว
บ่ไปเลย
ยืนกันคือ แยกกันอยู่เลย
อืม
แยกเขาแยกแน่นอนแยกไป
เออ
เขาเล่นทุ่มหนึ่งเด้อ
เขาสิร้องเพลงร้องหยังหลายดอกไปเฮาก็ไปเบิ่งลาดลาวไปเบิ่งหายาพี่ยามน้องไปกินเหล้ากินหยังกินน้ำโค้กน้ำหยังไป
เขาเล่นทุ่มหนึ่ง ไป
อ่า
ซื่อๆดอก
อย่าให้มากินเหล้าเด้อ
บ่ให้กินดอก
เออ
มันเสียดายมันหน่อย
ย่านแต่มันลักกิน
หาหม่องจอดรถจอดลาดีๆเสียบัตรเขาเด้
ว้าย
บอก <laughs> ไปเขาเก็บเงินแล้วเด้ไปบอกเขาเด้อว่ามาเล่นเด้ออย่าไปเสียเงินเด้
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากไว้นำ
เออ
ใส่หน้ากากไปนำ
หน้ากากโรงพยาบาล
ผมมาเล่นเด้อว่าซั่นอย่าไปเสียบัตรเขาเด้อ
ผมมาเล่นตลกครับ
ผมมาเล่นตลก
ใส่หน้ากากโรงพยาบาลไปนำ หน้ากากอนามัยรู้จักว่านี่แม่นเออ
บ่ได้นัดอีกเลย
ก็เล่นสดเนาะหน้ากากโรงพยาบาลสุขก็ต้องหน้ากากอนามัยจังซี่จ้ะ
เออ
เฮ้ยมันบ่เล่นนำข่อยมันธรรมดาทิ่มกูโคโลเว้ย ใส่แมสใส่หยังหน้ากาก
ใส่แมสใส่หยังเข้าไป
ถ้ามีหน้ากากผีใส่ไปก็ได้
วัดอุณหภูมิอิหยังเรียบร้อยเข้ามาบ่ต้องเสียเงินบอกว่า
วัดอุณหภูมิผ่านบ่ล่ะ
ผ่าน
เต้36หรือ35
40ขึ้นบ่ธรรมดา
โอ้
โอ้หลายแท้
เว้ยป้าถอย
โอ้ย
เอามื้อแลงไป
อย่าละไอวันนี้
ขนมมันซื้อมาหั่นบ่เปิดง่ายบ่คือจังได ง่วยกินมื้ออื่นจังได เพิ่นน่ะ
ใส่ขนมเสี่ยงไว้ไสล่ะ
อู้หน้าจอโทรทัศน์
โอ้ อยู่กับแม่แม่นบ่นี่นอนเรือนอยู่กับแม่แม่นบ่นี่
ให้นั่นหลังใดก็หลังตึกนี่บ่
มันเฮาไว้อยู่หันน่ะ
โอ้ทางในโคโลอยู่หั่น
มีทีวีบางว่ากับโทรทัศน์หั่นของเจ้าของ
อืม
โทรทัศน์จอน้อยออกมาหรอวะอยู่เฮียนตึกน้อย
มีครบ
อายุเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
เที่ยวหลายปานใดนี่บาด
มึงก็ถามเสี่ยวให้ตอบ
ลดให้กันได้อยู่ไทยเดียวกัน
เสี่ยวอะไรปานใดมาแม่
30ก็ได้ไทยเดียวกันนะ
เฮ้ออายุเท่าไหร่ล่ะ40
เกิดพ.ศ. เท่าไหร่ตอนนั้น
พ. ศ.เท่าใด
เจ็ด
พ.ศ.
17 จบสำนักหัวจักแล้วอย่าบ่ต้องไปไล่เขาเจ้าไล่เองดอกทางพุ่น
17รุ่นยายน้อย
พศ17
พอ
จักปีฮึ
ให้เขาเจ้าไล่เองทางพุ่น
ทางไหนพี่น้องไล่เอง
พี่น้องไล่เองแหมตีโจทย์ให้พี่น้องไล่หาเองตัวเนาะกัน
เอ้า
บ่
เกิดเท่านี้กับเท่านี้เขาจะไล่หาเองที่บอกทำนอง
โอ้
เกิดผู้บ่ฮู้จักดิบัดนี้
โอ้จักเขาเจ้าก็สิถามกันแล้วแม่นั่นคันเกิดพ.ศ. 17จักปีเหรอ บอกเบิดก็ 60ตัวเนาะเขาก็สิว่าไปตัว
46
บ่
รักษาหุ่นให้ดีบ่เฒ่าจังซี่นะ
46 46กันพ.ศ. 17
บนล่างนี่ร้อยคูณร้อยนะ
อายุ
เอาจังซั่นล่ะนอนเด่นสิไปเฮ็ดเพลงให้เขาอีกนักร้องมาหลายโพด
อืม
เรื่องสคริปต์
ครับ
นู่นนี่นั่นให้เขาอีก
บอกเขาแล้ว
บอกเขาแล้ว
เขาจัดการ
ครับบรรยากาศมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับพญขุนพี่น้องอันนี้พญขุนอมาตย์ขุนหรือดาบขุนนะครับทางนั้นเป็นแม่เล่าว ครับแม่พญขุน ลูกคือเฒ่าท่านแม่
เฮ็ดบ่ได้ดอกสู
เออ
เราเอาผัวแต่ออกเรียนเนาะอีแม่
<laughs> เว้าไป
เมื่อตาขึ้นแม่
แม่ก็ 70กว่าแล้ว
พูดนะ
เอา70 40
เออ
70กว่า47 40 40 50 60 70 30ปีแล้วจังเอาผัว
คือบ่ปั่นกูแหน่ผมงอก
20 กว่าปี
โอ้ยมันปั่นได้ก็สิปั่นให้อยู่
เออ พ่อใหญ่หลอดบ่งอกเลยเนาะพ่อใหญ่หลอดบ่มีผมงอกเลย
ปั่นกูแล้วปังผมงอกกูคือมาอยากได้แท้
อยากได้มันก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ
บ่ยากเลยติ
มันบ่งอกแหม
เออ
เจ้าบ่งอกเนาะ
เออ
โอ้ย
งอกธรรมชาติเด้อ
เนาะ
เออ
อันนี้งอกธรรมชาติบ่นี่
แนวมันบ่งอก
ธรรมชาติ
มันมีอยู่ติอันงอกย้อมเอาเดี๋ยวนี้
บ่ได้ย้อม
โอ้คันแม่นลกผมงอกเอาลกผมดำดิลกผมดำดิแล้วก่อนเนาะ
ผมดำแล้วแล้วก่อน
เบิ่ง เอาไป
เอาไปรบกวนเท่านี้ละแม่ครับผมขอบคุณครับ
ซะละไป ครับผม
ไอ้เนี่ยดำ
ไปขอบคุณหลายๆพ่อยี่ขุม
ก็เดียวกับ
ไปเด้อไปเด้อมื้อแลงเด้อ
ไปได้ เจอกันพุ่น
มื้อแลงเจอกันเถอะหั่น อ่ะขอบคุณหลายๆ
ขนมไหนขนมมันว่าเปิดง่าย
โอ้ยอย่าไปห่วงขนมเขาอยู่ไปสิพาเมื่อ
ขนมมันถุงเดียวยังไปขอคุ้มมันเปิดอยู่
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อยี่ขุนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับ
ไก่นั่นไก่มัน
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องครับขอบคุณครับ